แดดฮ้อน ถอนหญ้าได้หน่อยเดียวนึง เช้าก่อนนะครับ เดี๋ยวสิมา ตัดหากหัวหอมกับใบหัวหอมออกนะครับ มันแห้งแล้ว เก็บมามัดตากว่าท่าน มันร่วง มันร่วงจากเชือกนะครับ ก็เลยใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าไว้กับข้าไว้นี่เลย มันนี้มันแห้งแล้วมัน จะมามัดตาก หัวหอมก็งามอยู่นะครับ หัวใหญ่ มองเห็นหรือเปล่า หอมแดงอันที่ปล่อยให้มันออกดอกกระตัดมาเงาหนึ่งนะครับ แล้วจะปอกเปลือกมันใส่นี่ เดี๋ยวลูกมันใส่นี่ งาม ปลูกทั้งหอมม่วง หอมแขก ทั้งหัวหอมใหญ่ หรือว่าเทออกจากตะกร้า เทออกจากตะกร้าดีกว่าเนาะ พื้นก็กวาดแล้วแหละ เทออกจากตะกร้า หัวที่ตัดแล้วใส่ตะกร้า อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ได้ซื้อ ต้นพันธุ์ไม่ได้ซื้อ เพราะอุปสรรคแกไปเพาะถึงเขา แกไปเพาะบนภูเขา มันใหญ่แล้วแกเอาลงมาปลูก ช่วงก่อนหนาวประมาณเดือนเก้าเดือนสิบ แกพาปลูก ขอแกมาร้อยกว่าต้นนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบต้น แดดร้อนแห้งว่าที่ถอนหญ้าก็ถอนได้หน่อยเดียวนึง ร้อน ใส่เสื้อแขนยาวก็อึดอัดนะครับ แห้งร้อนเติม ก็เลยถอดเสื้อแขนยาวซะ เสื้อกันลมกันเลอะกันเปื้อนนะ ซื้อมาอยู่ แต่ว่าเสื้อกล้ามนี่ใส่มาจากบ้านแล้ว ออกงามๆกันครับ มันแห้งแล้ว ฝนเพิ่งตก เมื่อวานนี่มามื้อนี้ร้อนคัก เขตนี้ตกบ่ค่อยแห้งนะเพราะว่าสังเกตจากสวนดิน ดินบ่เปียกเลย แห้งดินแห้งดินตรงไอ้แปลงผักนะครับที่เฮ็ดเป็นคู่ไว้นะเฮ็ดเป็นขึ้นแปลงไว้นะ แห้งแห้งคัก เห็นชัดเลยแห้งมากเลย น้ำก็บ่เต็มตุ่มนะครับ ตุ่มใหญ่น้ำบ่เต็มเลย เพิ่มขึ้นมาหน่อยเดียวเอง มันไปตกทางอื่นแห้งมันตกทางนี้บ่แห้ง ก็สิได้ไปเข็นน้ำเมื่อเก่าละเบิ่งสภาพละ แรงนี่ถ้าหด จากถังเบิดนี่ก็สิได้ไป เข็นน้ำคือเก่านะครับ ต้องได้ไปเข็นน้ำเหมือนเดิม ร้อน อากาศร้อน มันเห็นไม่ชัดนะเออ เดี๋ยวเปลือกหอมก็จะไปถมโค่นต้นผักคือเก่านะครับ เปลือกหัวหอมใบหัวหอมที่ตัดออก อากาศร้อนจัดถ่ายคลิปกลางแดดก็บ่ได้นะครับ ได้บ่ถึงห้านาทีโทรศัพท์มันแจ้งเตือนเลยมันหน้าจอมืดไปเลยอากาศร้อน โทรศัพท์มันร้อนเกินไป มันทนบ่ได้ แต่ว่าหอมหัวใหญ่ปีนี้หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับส่วนหลายเป็นหัวน้อย ขนาดใส่ปุ๋ยให้สองรอบอยู่เดะ ใส่ปุ๋ยให้ตั้งสองรอบ แต่ก็คือว่าล่ะเนาะปลูกกินเองบ่ได้ปลูกขาย ถ้าปลูกขายคัดไซส์นี่ ได้พอยี่สิบหัวบ่ เนี่ยครับส่วนหลายหัวสิหัวประมาณนี้แหละ ว่าน้อยก็ได้ ตอนแรกก็ว่า มัดตากแล้วก็สิให้มันห้อยตรงเตงห้อย ตากไว้แบบนั้นมันอยู่บ่ได้นะครับ พอใบมันแห้งมัน เชือกมันหลวมมันก็ร่วง มัดต่ออีกก็บ่ได้มันขาด มันหนัก หัวหอมมันหนัก ก็เลยได้มาปอกพี่น้อง ก็เลยต้องมาปอก แล้วก็เอาใส่ตะกร้าไว้ ว่าหัวบ่งามก็พอดีกินอยู่ได้พี่น้อง พอดีกินอยู่ได้เนาะครับ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป คือว่าล่ะมันก็มีหัวหน่อยหัวใหญ่ มันขาเปียกหมดเลย อากาศร้อนเหงื่อออก เหงื่อออกแขน นกเขา เช้าก็มาเกาะหลังคาอยู่นี่คู่นึง มาร้องเป็นเพื่อนอยู่เนี่ย มีนกเป็นเพื่อน หาผ้าก่อนผ้าอยู่ อื้อ ทั้งเช็ดโต๊ะ ทั้งเช็ดแขน ดีนะครับยังมีลมเนี่ย วันนี้มีลม ถ้าบ่มีลมนี่หนักกว่านี้อีก ซื้อน้ำแข็งมากินพร้อม เอาน้ำใส่กระติกมากินด้วยอากาศร้อน เอาเชือกออกด้วย นี่อันนี้หัวเล็ก หัวเล็กหัวน้อย ออกกะมากก็นอนบ่กี่ชั่วโมงหรอกครับ ตื่นแล้วอยู่ห้องก็จักสิเฮ็ดหยัง ก็เลยออกมาสวนนะครับ มีแนวเฮ็ดหลายอย่างมาสวน ที่แน่ๆหญ้าเนี่ย ขึ้นงามอีกแล้ว ขนาด ถอนไปก่อนหน้านี้แล้วก็มาฝนตก บ่ายสามแล้วเสียงเสียงออดดังแล้วนะครับ เสียงกิ่งเสียงออดดังแล้ว บ่ายสามโมงแล้ว อันนี้ตะกร้าที่สองนะครับ หัวหอมปีนี้ได้สองตะกร้า เปลี่ยนมุมกันพี่น้อง อากาศร้อน โทรศัพท์มันร้อนมันดับ เหลือหลายอยู่นะครับ เหลือเยอะอยู่ เปลี่ยนมุมถ่าย เว้าอยู่ผู้เดียวตั้งดน โทรศัพท์มันดับ มันฮ้อนจัด โอ้ยมันแข้งขาโป่งนี่ก็ได้จะมันหลาย ปอกยังมาแล้วเลย บางลูกมันคือมียางออกมาแสดงว่ายังไม่แห้งนี่เนาะ ยังไม่แห้งเท่าไหร่ ปอกสวยๆก่อน บอกแล้วแล้วก็สิไปหารดน้ำผัก หอมแขกงามกว่านะครับหอมม่วงหอมแขก หัวใหญ่กว่า เฉลี่ยส่วนหลายเท่าๆกันไล่ๆกัน แต่หัวหอมใหญ่นี่ ต่างกันหลายนะครับ หัวน้อยหลาย หัวใหญ่มีหน่อยมีหน่อยหัว นี่หัวน้อยนะครับ ถ้าได้ไส้นี่เท่ากันเบิดสวนก็พอดีนะครับไส้นี่พอดี ใส่ปุ๋ยให้สองรอบเหมือนกันครับหอมม่วงเลยนะครับหอมแขกนะ แต่มันได้เท่านี้ เดี๋ยวปีหน้าสิเปลี่ยนที่ปลูกย้ายที่ปลูกย้ายแปลงปลูก แตงกวาไทยก็ปลูกนะครับแต่ว่าบ่ปีนี้บ่งาม เพราะว่าย้ายมาปลูกข้างใน ปกติทุกปีปลูกริมถนนนะครับ ตรงนั้นงามแฮง มีแต่ลูกใหญ่ๆ ทั้งมีกล่องไอ้ขี้วัวพร้อมตรงนั้นนะ อ๋อปลูกข้างในใส่ตะขี้เลื่อยใส่ ปุ๋ยปรับสภาพดินบ่งามเลยครับ มื้อนี้ก็เลยออกมาเฮ็ดน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มาไว้หดแต่กว่า หดกะเพราโหระพาแมงลัก ลมอ่อนครับ ลมไม่ดีเลย ลมมาแห้งๆเย็นๆจักบาทนี่เนาะ นี่ ถ้าได้ประมาณนี้เบิดสวนก็สิพอดีนี่ หัวน้อยสุดในสวนแล้วครับเนี่ย เล็กสุดในสวนแล้วเนี่ย สำหรับหัวหอมใหญ่ แต่หอมแขกเล็กสุดในสวนเท่าหัวแม่มือเนี่ยครับอันนี้ใหญ่กว่าหัวแม่มืออยู่นะเนี่ย ตอนปลูกต้นเพิ่นก็ต้นน้อยๆครับ ต้นเล็กนิดเดียว เท่าไข่ไก่เลยโอ้ น้ำแข็งละลายหมดแล้วครับเนี่ย ซื้ออยู่เซเว่น ซื้อแบบแช่แช่ฟิตมานะครับแบบแข็งโป๊กมาเลย อากาศร้อนจัด ละลายหมดแล้ว น้ำแข็งไม่เหลือเลย มือเปียก เมืองที่เรามัดไว้ มันร่วงหมดแล้ว ก็เลยได้ใส่ตะกร้า พอดีเปลือกกับใบแห้งนี่จะไปคุ้มไอ้ โค่นต้น ถั่วฝักยาวพอดีเลยนะครับ ถั่วฝักยาวออกดอกแล้ว เห็นลูกน้อยแล้วนะครับ ปีนี้ติดลูกแล้ว ว่าจะบ่ปลูกบ่ปลูกเห็นเพิ่นโพสต์ขายก็อดซื้อบ่ได้ สั่งซื้อนะครับเพิ่นเพาะขาย ต้นโตแล้ว ปกติปลูกเองเพาะจากเมล็ดเพาะเอง สงสัยปลูกลายโพดเท่าใด งามงาม มีแต่ใบ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แยกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไส้กลางในสวนนะครับ ไส้กลางไส้เล็ก อันนี้ไส้ใหญ่นะครับใส่ถุงพร้อมอันนี้จะไปแขวน ไส้ใหญ่ หัวใหญ่ดีกว่าพี่น้อง อันนี้ว่าน้อยก็บ่น้อยครับครับ ไส้เล็ก อันนี้กลางอันนี้กลางของแท้ ไส้กลาง ต่างกันอยู่นะครับ ต่างกันอยู่ ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง ไซส์เล็ก อันนี้เดี๋ยวจะไว้ แจกลูกค้านะครับไว้แถม เวลาลูกค้าสั่งผู้แหละตอนเก็บมะเขือเก็บ บวบ ตอนลูกค้าสั่งจะไว้แถม โอเคครับก็สิประมาณนี้ เก็บเก็บหัวหอมก็สิประมาณนี้นะครับ เซลฟี่จักหน่อยก่อน เซลฟี่สักหน่อยก่อน คลิปนี้จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ